ไม่เคยปฏิเสธใคร แต่ก็ไม่มีใครที่เห็นใจเราเลย เรื่องนี้นะครับเป็นความในใจของคนที่เป็น The แบก นะฮะ โดยบางทีก็ไม่มีใครรู้นะว่าเขารู้สึกแย่แค่ไหน อาจจะไม่มีใครเคยถามเลยด้วยซ้ำนะครับว่าเหนื่อยไหมนะฮะ เพราะว่า The แบก นะครับ หรือคนที่แบกเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้แสดงอาการให้คนเห็นว่าเขาเหนื่อยนั่นเองนะครับ หลายคนนะฮะ ทำหน้าที่เป็น เดอะแบก มากมายนะครับ แบกภาระความรับผิดชอบของคนอื่น ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราเองเลยนะฮะ เพียงแต่เพราะอะไรนะครับ เพราะไม่อยากปฏิเสธนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ใครต้องลำบากนะฮะ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนเรื่องมาก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะคิดว่า เอ่อ น่าจะจัดการเรื่องนี้ได้นะครับ จนวันหนึ่งเนี่ย มันกลายเป็นว่าทุกคนก็ฝากทุกอย่างนะครับ มาให้เราทำนะฮะ แต่ไม่มีใครเคยถามนะครับว่าเรายังไหวไหมนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ จาก เอ่อ น้องท่านหนึ่งที่ตัดพ้อนะครับ เข้ามาในช่องทาง inbox ของแอดมินนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวละ มันเกิน เกินทนไปแล้วนะครับ แล้วก็มีแต่ทุกคนที่สบาย แต่ทำไมเขาต้องลำบากคนเดียวนะครับ ผมอยากให้แง่ แง่คิดแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่กำลังตกที่นั่งลำบาก แล้วก็ต้องเจอกับสถานการณ์ลักษณะนี้เนาะ ความดีเนี่ย บางทีเราก็ต้องบาลานซ์นะครับ ถ้าเรามุ่งอยากให้ทุกคนมองเราเป็นคนดีมาก ด้วยการไม่ปฏิเสธนะครับ นั่นก็หมายความว่าคนที่มาขอให้เราช่วยเหลือเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเราอะเต็มใจทำให้ แล้วก็เราโอเคกับสิ่งที่เขาอยากให้เราช่วยนะฮะ คนรอบข้างก็จะเข้าใจว่าเราเนี่ยคือคนที่ช่วยเขาได้เสมอนะครับ จากครั้งแรกครั้งที่สองเราช่วยอะไรใครไปเนี่ย เขาก็อาจจะขอบคุณขอบใจนะครับ แต่หลังจากเราทำเป็นปกติช่วยตลอดเนี่ย มันจะเริ่มกลายเป็นความคาดหวังละ จากเคยที่ช่วยครั้งสองครั้งเป็นการแบ่งเบาภาระ ตอนเนี้ยไม่ใช่แบ่งเบาภาระแล้วนะ สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะกลายเป็นภาระของเราทันที คนรอบข้างก็จะโยนงานเหล่านั้นมาให้เราทำนะครับ สิ่งที่มันจะหายไปก็คือ พื้นที่ของตัวเอง เวลาที่เราจะได้พักบ้างนะครับ หรือความรู้สึกที่ว่าจะมีอะไรที่เราจะได้มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองทำนู่นทำนี่ใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือว่างานนอกสโคปนะครับ ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังนะครับ เพื่อนน่ะให้เราทำตำแหน่งก็เท่ากันนะ แต่ในท้ายที่สุดเราอาจจะกลายเป็นลูกน้องเพื่อน เพราะงานของเพื่อนอยู่ที่เราก็ได้นะครับ ถ้าเราเจอสถานการณ์ลักษณะนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันมีสิ่งที่สามารถที่พอจะช่วยได้นะครับ รับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ ก็เพื่อไม่ให้เราต้องแบกจนล้านะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ตัวเราเองดูเป็นคนใจไม้ไส้ระกำนะ ต่อหน้าคนอื่น ว่า อื้อหือ ตัดนึกจะหักก็หักเลยอย่างเงี้ยนะ ก็ขอเสนอสักสามแนวทางกันแล้วกันนะครับ ที่มันจะพอ เอ่อ ออมชอม แล้วก็รักษาความรู้สึกของเราไม่ต้องแบกจนล้าได้ด้วยนะครับ แนวทางแรกนะครับ เอ่อ ใช้หลักการด้วยคำพูดที่ว่าขอคิดดูก่อน ไปทดแทนคำว่าได้สิ หรือว่าได้เลยนะครับ คือการรับปากเนี่ยรวดเร็วเนี่ยมันสร้างปัญหาให้เราตามมาเยอะได้ ดังนั้นการที่เราบอกว่าขอคิดดูก่อนเนี่ยมันเป็นการถ่วงเวลานะครับ สักเล็กน้อย เพื่อให้ใครได้ประโยชน์เรานี่แหละ จะได้ทบทวนว่างานนั้นน่ะ ถ้าเรารับมา มัน มันจำเป็นกับเราแค่ไหนนะครับ เราอะมีเวลามีพลังงานพอไหม ที่จะทำตรงนั้น จะไปรับของเขามาทำไหวไหมนะครับ แล้วมันน่ะจะกระทบกับงานสำคัญอะไรของเราบ้างนะฮะ บางครั้งนะ การดีเลย์โดยไม่ตอบทันทีนะครับ มันทำให้เราได้มีโอกาสคิด ได้มีโอกาสวางแผนนะครับ ส่วนจะรับปากหรือไม่รับปากมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น บนพื้นฐานที่ว่ามาดูศักยภาพเวลาแล้วก็ทรัพยากรที่เรามีณตอนนั้น เพราะในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะช่วยรักษาระดับพลังงานชีวิตของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูแนวทางถัดไปกันดีกว่า แนวทางที่สองนะครับ อยากให้เราตั้ง boundary เล็กๆที่มันชัดเจนบ้างนะครับ เช่น ถ้าใครมาขอช่วยงานอะไรเราเนี่ย สมมุติเรามีการวางแผนตารางชีวิตค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพื่อนมาขอช่วยเราในช่วงที่กำลังจะเลิกงาน แต่วันนี้เรามีนัด มีนัด ทานข้าวกับคนในครอบครัว หรือว่ามีนัดออกกำลังกายอะไรต่างๆ เราก็บอกว่า เออ วันนี้เราไม่สะดวกนะ เรามีนัดกับที่บ้านอย่างเงี้ย การ การปฏิเสธแบบมีเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย หรือมีภารกิจเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ดูแย่นะ มัน มันไม่ได้ดูแย่นะครับ ถ้าเรานึกถึงสถานการณ์จริงนะ มีคนมาขอให้เราช่วยเหลือ แล้วเราบอกว่าเย็นนี้เราไม่สะดวก เพราะเรามีนัดกันที่บ้านเนี่ย คนคนนั้นก็ต้องคิดต่อไง ถ้าอยากให้เราช่วยจริงๆ ก็ต้องยอมให้เราช่วยบนเงื่อนไขที่เราสะดวก แต่ถ้าเขาไม่พอใจ อันนี้เราก็ต้องปล่อยไปเนาะ ให้เขาไปหาเหยื่อคนอื่นก็ได้เนาะ หรือจะมีอีกแนวทางหนึ่งก็ได้ว่า เพื่อนมาขอความช่วยเหลืออะไรเรา แล้วเราบอกว่าตอนเนี้ยกำลังติดงานสำคัญชิ้นนี้อยู่ มันยากมากเลย แต่ว่าใกล้ ใกล้จะเสร็จแล้ว เอ่อ รอก่อนได้ไหม อา แล้วเดี๋ยวจะไปช่วย แบบนี้ก็ดูดูดีเหมือนกันนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าไม่ใช่ไม่อยากช่วย แต่เรามีสิ่งสำคัญที่เรารับผิดชอบอะ ต้องดูแลแล้วก็ต้องทำอยู่นั่นเองนะครับ คือต้อง ต้องทำความเข้าใจเนาะ ไอ้วิธีการที่สองเนี่ย แนวทางที่สองมันไม่ใช่ปฏิเสธ แบบไม่อยากทำ แต่มันใส่ความมีเงื่อนไขให้เราเอา เอาสิ่งเหล่านี้ยกไปให้คนที่มาขอความช่วยเหลือเราเขาได้คิดบ้างนะครับ เราเองก็ต้องมีสิทธิ์ในการปกป้องแล้วก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรเนี่ยก็เอาคนอื่นเป็นที่ตั้งอย่างเดียวนะฮะ มาดูแนวทางต่อไปกันบ้างนะครับ แนวทางที่สามนะฮะ ลองพูดความรู้สึกออกไปบ้างนะ สำหรับกับคนที่ไว้ใจเนาะ ก็คือเคสแบบเนี้ย บางทีอาจจะเป็นวิธีการที่ควรทำเป็นอันดับแรกนะ ถ้าเรารู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่ไหวนะครับ เราอาจจะต้องระบายบ้างนะครับ กับสิ่งที่เรายึดโยงเอาไว้อยู่นะครับ แล้วถ้าเราได้ระบายเนี่ย แล้วคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่เราไว้ใจแล้วเขาดีกับเรามากนะ บางทีมันก็สามารถทำให้เรา recover ขึ้นมาได้เร็วด้วยเนาะ แล้วก็หนทางแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ย มันจะง่ายมากยิ่งขึ้น คนที่แบกอะไรหนักๆมานานนะครับ แล้วมันมีโอกาสที่จะ break down ได้ง่ายเนาะ สิ่งที่จะช่วยเขาได้เนี่ย ผมว่าต้อง ต้องหาใครที่เข้าใจแล้วก็เห็นใจเขา แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาลองแนวทางอื่นๆเนาะนะครับ คือบางที เราอย่าไปคิดนะครับ ถ้าเราแบกอะไรมาเยอะๆ แล้วคิดว่าทุกคนต้องรู้ปัญหาของเรานะฮะ บางทีเขาก็ไม่ได้สังเกตเนาะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจลึกๆ ที่จะมานั่งดูว่าเราเป็นยังไงนะฮะ เขาอาจจะไม่ได้มีจิตใจแย่ที่ไม่สนใจเราอะไรอย่างนั้นก็ ก็ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าเราอ่ะอาจจะเก็บมันเอาไว้ลึกมาก แล้วไม่ค่อยได้แสดงออกหรือไม่ค่อยได้พูดออกมานะครับ บางทีการพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะได้รับการแก้ปัญหาก็ได้นะครับ ก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็นึกถึงสิทธิประโยชน์ของตัวเองบ้างนะครับ การที่เราแบกไว้ทุกอย่างเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็มาจากปัญหาของเราด้วย ที่เราไปรับปากเข้ามานะครับ ถ้าเราไม่แก้ที่ตัวเรา มันก็จะไปแก้ที่คนอื่น มันคงเป็นไปได้ยากนะฮะ อ่ะ บทสรุปนะครับ เรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนะฮะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ แต่ไม่ควรแลกให้การช่วยเหลือคนอื่น จนหมดแรงนะครับ แล้วก็ไม่มีแรงมาดูแลรับผิดชอบในเรื่องสำคัญในเรื่องงานของเรานะฮะ การกล้าปฏิเสธเนี่ยอย่างมืออาชีพนะครับ มันไม่ได้ทำให้เรามี มีมุมมองที่ไม่ดีในสายตาคนอื่นนะครับ ผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการใจร้าย แต่มันเป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเองด้วย ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องแบกทุกอย่างมากขึ้น แล้วก็ตลอดไปนะครับ ก็อยากให้เห็นภาพประมาณนี้นะนะครับ แล้วจะได้ไม่ต้องเป็น เดอะแบก กันต่อไป